รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ตไนน์จำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
คลอนทอนไป
K-Farm
เราไม่กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน
ส่งกำลังใจให้กับคนไทยทั่วทุกถิ่นฐานเรามาร่วมด้วยช่วยกันอยู่เย้าเฝ้าบ้านอย่าออกไปไหน โควิด สิบเก้า ที่กลายเป็นข่าวทำเราวุ่นวายไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อยู่ห่างกันไว้ และดี ด้วยความห่วงใยพี่น้องหญิงชายอย่าได้เสียขวัญคนไทยไม่เคยทิ้งกันบ้านใครบ้านมันไปก่อนตอนนี้ โรคร้ายข้ามชาติกำลังระบาดมากขึ้นทุกทีเราต้องร่วมสามัคคีเพื่อหาวิธี ป้องกัน หยุดเชื้อเพื่อชาติทางการประกาศร่วมมือร่วมใจไม่ว่าอยู่แห่ง หนใด กักตัวเองไว้ อย่าไปสังสรรค์ ประคองชีวิตข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันคุณหมอและนางพยาบาลทุกคนต้องการแค่กำลังใจ อย่าไปโทษใครขอให้เข้าใจเรื่องราวข่าวสารปิดเมืองคือมาตรการให้คนอยู่บ้านสกัดโรคร้าย พี่น้องร่วมชาติอย่าได้ประมาททำไม่สนใจเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยเรามาร่วมใจหยุดเชื้อ เพื่อชาติ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับ K-Farm วันนี้ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะพาท่านผู้ชมทั่วทั้งประเทศไปที่สถานศึกษาที่ถือว่าเป็นปฐมบทของการศึกษาภาคเกษตรของไทยผมยืนอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษซึ่งมีตำนานน่าสนใจมากปฐมบทที่ว่านี้เริ่มต้นจากโรงเรียนวิสามัญกสิกรรมจากโรงเรียนวิสามัญกสิกรรมวันนั้นวันนี้เป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษและสำคัญยิ่งกว่านั้นในวิทยาลัยแห่งนี้เคยรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์ท่านเสด็จคราวนั้นทรงเสด็จมาเป็นองค์ประธานประกอบพิธีเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยพระองค์ท่านเสด็จคราวนั้นตรงกับวันที่สามเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เรื่องราวระหว่างสถาบันกับภาคเกษตรจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมในช่วงเกษตรกษัตริย์ไทยครับ
ครับจุดเริ่มต้นของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษเนี่ยเริ่มต้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ สมัยนั้นท่านรองอมาตย์โท ศรีพระศรีบริบาลครับถ้ามีดำริจะแต่งตั้ง จัดตั้งโรงเรียนเกษตรขึ้นท่านจึงได้จัดตั้งโรงเรียนเกษตรขึ้นแห่งแรก แล้วก็ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ สำหรับรูปแบบการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองระบบคือระบบปกติแล้วก็นอกระบบหลักสูตรปกติคือหลักสูตรประกาศนียบัตร วิชาชีพหรือปวช มีประเภทเกษตรกรรมมีสาขางานพืชศาสตร์สัตวศาสตร์ประมงช่างเกษตรอีกอันหนึ่งที่เราจัดการเรียนการสอนก็คือจัดการเรียนการสอนทั้งในระบบปกติทวิภาคี แล้วก็พสคชคือโครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบทให้กับเกษตรกรที่อยู่ในชนบทได้เรียนยกฐานะยกความรู้และทักษะ แล้วอีกหลักสูตรที่เราจัดการเรียนการสอนก็คือหลักสูตรปวสหรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในประเภทเกษตรกรรมเหมือนกัน มีสาขาพืชศาสตร์สัตวศาสตร์ประมงช่างกลเกษตรอันนี้เราทำความร่วมมือด้วยจัดการเรียนการสอนร่วมกับสถานประกอบการรวมกระทั่งความร่วมมือกับต่างประเทศด้วย เป็นโครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลและก็ไทยเดนมาร์ก ความโดดเด่นของวิทยาลัยแห่งนี้คือการจัดการเรียนการสอนที่เน้นงานฟาร์ม เรามีงานฟาร์มทั้งหมดตั้งสิบหกงานฟาร์มให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติงานจริงเรามีสวนสมเด็จให้เด็กได้ฝึกเรามีสวนสัตว์เรามีโรงโค เรามีโรงนมเรามี มินิมาร์ทข้างหน้าเพื่อให้เด็กไปฝึกการขายได้ เรามีร้านอาหารเรามีพันไม้พิรุณพันไม้อยู่หน้าวิทยาลัยเราสิ่งเหล่านี้ทำให้เราจัดการเรียนการสอนได้ครบวงจรก็คือต้นน้ำเด็กผลิตอยู่ในงานฟาร์มกลางน้ำ เด็ก นำผลผลิตมาแปรรูปและก็ปลายน้ำเด็กสามารถนำผลผลิตเหล่านี้ไปขายของในวิทยาลัยที่ร้านหน้าวิทยาลัยเราหรือเด็กสามารถทำเป็นบูธตัวเองขายใน หน้าวิทยาลัยได้ซึ่งผมจัดให้กับเด็กเหล่านี้คือต้องการให้เขามีทักษะครบทั้งครบเลยทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเราภาคภูมิใจมากในพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จไปองค์ประธานพิธีเปิดในครั้งนั้นเป็นพระมหากรุณาธิคุณและเป็นความซาบซึ้งใจของชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษจนถึงทุกวันนี้ครับพระองค์เสด็จมาในวันที่สามกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และอีกประการหนึ่งที่เราภาคภูมิใจอย่างยิ่งก็คือ เราเป็นที่ตั้งของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษซึ่งเป็นสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แห่งแรกในประเทศไทยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเราชาวศรีสะเกษอีกหนึ่งที่เราจะจดจำจนหาที่สุดไม่ได้
มวลสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยรวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาครูบุคลากรต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพักโฆษณาสักครู่ครับ งานเชื่อมต้องยาวาต้า เอส สิบสาม เชื่อมง่ายสบายช่าง การเลี้ยงโคนมได้ชื่อว่าเป็นอาชีพพระราชทานคนที่เลี้ยงโคนมต่างภาคภูมิใจในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษเอาอาชีพนี้มาสอนเป็นหลักสูตรในกระบวนการเรียนการสอนสัตวบาลสอนอย่างครบวงจรและวันนี้ฟาร์มของที่นี่ทันสมัยมากสาระดีๆเหล่านี้อยู่ในช่วง Modern College เชิญรับชมครับ
ครับจุดเริ่มต้นของการทำฟาร์มโคนมวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนะครับเริ่มมาตั้งแต่เอาโคพื้นเมืองมาเลี้ยงแล้วก็คัดโคที่ให้น้ำนมดีมาเป็นโคนมโคที่ให้เจริญเติบโตดีมาเป็นโคเนื้อเริ่มต้นจากที่มีการรีดนมเองด้วยมือนำนมมาต้มขายให้ตลาดผู้ซื้อในเมือง แล้วก็พัฒนากลายมาเป็นโคนมที่แบ่งการเลี้ยงเป็นโคเล็กโคสาวโครีดนมโครายในปัจจุบันนี้ครับนะครับเลือกก็เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาอาชีวเกษตรในระดับปวช ปวส และก็ ถึงระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ครับครับโคนมที่นี่นะครับนี่จุดเด่นก็คือเป็นโคนมที่มีการพัฒนาการเรียนมาตั้งแต่ความต้องการพื้นฐานของเกษตรกรในพื้นที่นะครับคือจังหวัดศรีสะเกษนี่เป็นจังหวัดที่นิยมการเลี้ยงสัตว์ใหญ่ทั้งโคเนื้อโคนม และก็มีการอบรมการสร้างเกษตรกรการเลี้ยงโคนมตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับและก็พัฒนาจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสหกรณ์โคนมศรีสะเกษในปัจจุบันมีกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมและก็มีกลุ่มอาชีพนี้เฉพาะนะครับขั้นตอนการเลี้ยงโคนมนะครับที่นี่ก็แบ่งกลุ่มโคนมเป็นกลุ่มลูกวัวแล้วก็วัวรุ่นวัว วัวสาววัวรีดนมและก็วัว วัวนมแห้งนะครับวัวระยะนมแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แบ่งเป็นถ้าเป็นวัวรีดนะฮะวัวรีดนมก็จะเอานำมารีดนมวันละสองครั้งนะครับก็คือรีดนมตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายนะครับ การเลี้ยงก็ใช้อาหารมีอยู่สองอย่างก็คืออาหารข้นกับอาหารหยาบอาหารข้นจะเป็นอาหารอาหารกระสอบซึ่งเอามาใช้สำหรับวัวรีดนมส่วนอาหารหยาบก็จะมีหญ้าสดและก็ฟางนี้นะฮะแล้วก็พร้อมกับอาหารเสริมทั่วไปนะครับในในในการเลี้ยงการเลี้ยงโคนมของที่นี่นะครับน้ำนมที่ ผลิตได้จากการโรงรีดนมนะครับนมสดจากฟาร์มเราจะส่งไปเข้าโรงงานแปรรูปน้ำนมและผลิตภัณฑ์นมนะครับออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นมพาสเจอไรส์นะครับไอศครีมผลิตภัณฑ์นมต่างๆนะนมกล่องนม ยู เอช ที อย่างนี้นะฮะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็เราจะนำไปจำหน่ายผลผลิตที่หน้าวิทยาลัยมีร้านมินิมาร์ทนะครับสำหรับการจำหน่ายผลผลิตของวิทยาลัยแล้วก็ส่งให้กับผู้ประกอบการที่จะไปส่งเป็นนมโรงเรียนโรงเรียนต่อไปครับ
เพชรเกษตรวันนี้ K-Farm ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งศิษย์เก่าของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด เอาแรงเอาความตั้งใจไปแลกเอาประสบการณ์แลกเอาองค์ความรู้จนกระทั่งใช้มาเป็นอาชีพที่สำคัญได้ในขณะนี้จารนัยโดยเพชรเกษตรเม็ดนี้เชิญรับชมเรื่องราวของเขาครับ
สวัสดีค่ะ มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้มู่เดินทางมาที่สวนไทยนาทองดีของคุณบุญประคองศรีแดดศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีศรีสะเกษรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณบุญประคองกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณบุญประคอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จุดเริ่มต้นที่ได้มาเรียนวิทยาลัยเกษตรอะค่ะ ใครเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนที่วิทยาลัยเกษตรคะ
จริงๆเนี่ยผมเนี่ยเรียนสายสามัญมานะครับ ใจเนี่ยอยากไปสอบ ตำรวจทหารแต่ก็สอบไม่ติด เราก็เลยตัดสินใจว่าเออถ้าเกิดเราไปเรียนเกษตร มันจะดีไหม เพราะว่าเราเนี่ยเป็นชาวนาก็เลยตัดสินใจไปเรียนไปเรียนเกษตรนะ เพราะเมื่อจบปีการศึกษา ก็เลยจะต้อง ไปเรียนต่อแต่เราไม่มีสตังค์
ค่ะ
อาจารย์ก็บอกว่าเธอได้โควต้าไปแม่โจ้นะเธอจะไปเรียนไหมอาจารย์ผมเป็นคนจนผมไม่มีสตังค์หรอกครับอาจารย์ยุทธท่านก็เลยส่งจดหมายนะเขียนจดหมายลากจดหมายแล้วก็ส่งผมไปอยู่ที่ไปหาอาจารย์รองศาสตราจารย์เดชาบุญค้ำ
ค่ะ
นะฮะ
พี่บุญประคองได้ช่วยงานอาจารย์เดชาในส่วนตรงไหนบ้างคะ
แรกๆท่านอาจารย์ก็ให้ไปช่วยในเรื่องดูแลเรื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเขียนแบบนะแล้วก็หลังๆมาท่านอาจารย์ก็ถามว่าคุณประคองทำไมเธอไม่ไปเรียนล่ะอาจารย์ผมไม่มีสตังค์ครับคราวนี้ท่านอาจารย์ก็เริ่มเริ่มสอนผม นะฮะคือวัน by วันนะฮะในห้องก็อยู่อย่างนี้มาประมาณสี่ปีเดือนนะฮะช่วยอาจารย์นะฮะก็ได้เก่งได้เก่งในเรื่องการ
ค่ะ
ออกแบบเขียนแบบ
ค่ะ
ด้วยความที่เราแบบอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะก็คือเลยว่า
ค่ะ
ตัดสินใจว่าเราจะเริ่มตั้งบริษัทดีกว่า
ทำเอง
ทำเองดีกว่าโดยที่เรายังไม่ออกนะฮะก็เลยตั้งทีมงานนะขึ้นมาขึ้นมา
ตอนนั้นที่ที่ทำงานบริษัทของตัวเองไปด้วยเนี่ยได้เริ่มทำสวนไทยนาทองดีบ้างหรือยัง
ยังเลยครับยังเลยครับ
ยังเลย อืม
ผมมาเริ่มทำในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ดนะเริ่มเริ่มปลูกมะนาวก่อนทำสวนมะนาวแล้วก็เริ่มเก็บสะสมไม้แล้วเพราะว่าเราไม่มีทุนเยอะเราก็ค่อยๆเก็บไปก็เก็บไม้อยู่ประมาณสองปีนะก็เริ่มขึ้นบ้านนะขึ้นบ้านเสร็จในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดเนี่ยมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วล่ะ
ค่ะตอนนั้นเราตั้งใจจะให้มันเป็นเชิงท่องเที่ยวไหมคะ
แรกๆไม่นะ
ค่ะ
พอเราทำร้านกาแฟขึ้นมาแล้วเนี่ยคราวนี้เลยมันต้องทำแล้วคราวนี้มันต้องทำแล้วเพราะว่าคนเข้ามาเยอะพอคนเข้ามาเยอะเนี่ยเราไม่มีอะไรให้เขาดูไม่มีอะไรให้เขาศึกษาเราก็ต้องเริ่มจัดการเรื่องพวก
ตั้งใจ ค่ะ
สิ่งที่เขาจะต้องเรียนมาเรียนมาเห็นมามาทำแบบเหมือนเราอะนะก็คือมีบ่อมีคลองไส้ไก่มีผักมีควายนะเลี้ยงควายหลายๆอย่างที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับนักท่องเที่ยวที่เขาเข้ามาเขาก็อยากเข้ามาดูนะก็ได้ประโยชน์เยอะนะฮะหลังจากนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็จะเป็นสถานศึกษา เราก็ได้ present แล้วก็บอกว่า จุดประสงค์ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราทำขึ้นมาเพื่ออะไรแล้วก็มีประโยชน์กับนักท่องเที่ยวที่จะมาดูแลมาดูมาศึกษาไหมเราก็ได้ present ให้กับน้องๆแล้วก็ลูกค้าแล้วก็นักเรียนที่เข้ามา
ผู้อยากให้พี่บุญประคองฝากอะไรถึงน้องๆในฐานะที่เตเนี่ยผ่านประสบการณ์ มาเยอะแยะมากมาย
ฝากถึงน้องๆที่เรียนวิทยาลัยเกษตรทุกคนนะฮะว่าไม่ต้องกลัวว่าเรียนแล้วจะไม่มีงานทำเรียนแล้วจะไม่มีรายได้เรียนแล้วจะไม่รวยน้องๆทุกคนเนี่ยพยายามตั้งใจเรียนนะโบราณเขาว่าเรียนให้สุดขุดให้ถึงนะฮะไปให้สุดขุดให้ถึงนะฮะก็คืออย่าเรียนเพื่อให้มันผ่านให้รู้จริงทำจริงขอให้มั่นใจตัวเองแล้วก็นะฮะศึกษาหาความรู้ดีๆนะฮะ
ทัศนะของกูรูเกษตรต่อเมืองนี้จึงมีความสำคัญในการให้แนวทางต่อเกษตรกร วันนี้ K-Farm ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านอนุรัตน์ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษจะมาให้ทัศนะในอนาคตของภาคเกษตรของศรีสะเกษครับ
ครับก่อนอื่นผมก็ต้องขออนุญาตนำเรียนว่าข้อมูลพื้นฐานนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญของจังหวัดศรีสะเกษก็คือเรื่องต้นทุนเรามีพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าล้านห้าแสนไร่โดยเป็นพื้นที่ของเกษตรเนี่ยอยู่ประมาณ สามจุดห้า ล้านไร่โดยพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของเราเนี่ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เป็นเรื่องของข้าวนอกนั้นก็เป็นเรื่องของยางพาราพืชไร่ผลไม้พืชผักต่างๆและที่สำคัญก็คือเราก็มีเรื่องของปศุสัตว์ประมงซึ่งจะเห็นได้ว่ามันมีความหลากหลาย ในเรื่องของการเกษตรเนี่ยค่อนข้างมากจากต้นทุนพื้นฐานทั้งหมดนะครับก็นำมาสู่การพัฒนาโดยเรามี product จากความเชี่ยวชาญของการสนับสนุนทางวิชาการเรามี product ที่สำคัญก็คือสินค้า จี ไอ นะครับซึ่งในศรีสะเกษเนี่ยก็มีทั้งหมดหกชนิดแต่เป็นพืชที่เกี่ยวข้องกับด้านการเกษตรเนี่ยถึงสี่ชนิดก็ได้แก่ข้าวนะครับทุ่งกะลาร้องไห้อันที่สองก็คือทุเรียนอันที่สามคือหอมแดงอันที่สี่ก็คือกระเทียมโดยเรามีมาตรฐาน จี เอ พี ก็คือเรื่องของการกระบวนการผลิตเกษตรที่ดีนะครับจำนวนถึงประมาณ สามหมื่น กว่าไร่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในขั้นตอนของการพัฒนาธุรกิจด้านการเกษตรนะครับก็ได้มีการพัฒนาเรื่องของระบบการพัฒนา ให้สอดคล้องกับห่วงโซ่ การสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับซึ่งในห่วงโซ่มูลค่าเพิ่มเนี่ยเราก็เริ่มตั้งแต่ต้นทางก็คือกระบวนการผลิตอันที่สองก็คือกระบวนการแปรรูปซึ่งอย่างที่เรียนนะครับว่าเรามีสถาบันทางวิชาการเนี่ยมาสนับสนุนให้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของด้านการเกษตรลำดับที่สามเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับแม้จะว่าปลูกแล้วแปรรูปแล้วเนี่ยได้สินค้าคุณภาพที่ดีแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการตลาดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ได้เน้นเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะการสร้างแบรนด์ศรีสะเกษให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้รับทราบซึ่งการผลิตแบรนด์ศรีสะเกษเนี่ยก็เป็นความโชคดีว่าทางพื้นที่ของเรามีความอุดมสมบูรณ์ทั้งเรื่องดินของแม่น้ำมูลทั้งเรื่องดินของภูเขาไฟ ก็มีความหลากหลายทางชีวภาพเพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำมาพัฒนาเป็นแบรนด์ศรีสะเกษที่ทุกคนได้จดจำ
นั่นคือทัศนะจากกูรูเกษตรวันนี้ นั่นเท่ากับว่าโอกาสในการประกอบอาชีพเกษตรกรยังคงสดใสและยังสามารถสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้ พักโฆษณาสักครู่ครับ อัลเฟกนวัตกรรมการเลี้ยงโคนมอัจฉริยะ แท็กที่จะช่วยเก็บข้อมูลแจ้งเตือนการเป็นสัตว์และดูแลสุขภาพโคนมได้อย่างรวดเร็วแม่นยำลดการสูญเสีย ระบบรีดจะเก็บข้อมูลแสดงน้ำนมแบบเรียลไทม์ถนอมสุขภาพเต้านมทำงานง่าย สะดวกด้วยระบบดึงกลับอัตโนมัติ เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการงานฟาร์มได้ทุกที่ทุกเวลาอัลเฟกนวัตกรรมแห่งอนาคต
สบู่ บี เค ใบบัวเบิก ที ทีออยวิตามิน ซี แอน อี ว่านหางจระเข้โสมไซบีเรีย ที่ผมบอกมาทั้งเบิดอยู่ในซองนี้แล้วล่ะครับบ่ว่าสิเป็นสิวหน้าสิวหลังก็ใส่ได้เบิดล่ะครับ มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดนะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
เอช ไอ พี ทั้งนั้นไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี เอช ไอ พี ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง เอช ไอ พี โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สนับสนุนโดย เอช ไอ พี เครื่องวัดอุณหภูมิ เค สาม ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคืออาหาร ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษได้ผลิตนวัตกรรมอาหารปลาเพราะฉะนั้นร้อยแปดนวัตกรรมวันนี้อยากพาท่านผู้ชมมาชมนวัตกรรมของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษเชิญรับชมครับ
สิ่งประดิษฐ์อาหารปลาที่เราคิดค้นนะคะชื่อว่าอาหารปลา บี เอส เอฟ Flex ค่ะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นจากการที่เราคิดค้นว่าต้นทุนในการผลิตอาหารอนุบาลลูกปลาในฟาร์มของเราเนี่ยมันมีราคาสูงเนื่องจากเราใช้รำผสมปลาป่นซึ่งปลาป่นมีราคาค่อนข้างสูงเราก็เลยมีแนวคิดที่จะนำไอตัวหนอนแมลงวันลายค่ะซึ่งเขามีชื่อสามัญภาษาอังกฤษว่า Black Soldier Fly ค่ะเราก็เลยจะนำหนอนตัวเนี้ยมาเป็นตัวทดแทนโปรตีนจากปลาป่นค่ะเหตุที่ใช้หนอนแมลงวันลายนะคะมาทดแทนปลาป่นเนื่องจากในส่วนขององค์ประกอบทางเคมีเนี่ยเขาจะมีโปรตีนสูงถึง สี่สิบถึงสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขึ้นอยู่กับวัตถุดิบอาหารที่เขากินเข้าไปอะค่ะก็เลยมีแนวคิดที่จะนำมามาเสริมหรือว่าทดแทนปลาป่นนะคะจุดเริ่มต้นก็คือจากการที่เราทำน้ำหมักชีวภาพในฟาร์มนะคะในถังหมักของเราซึ่งเราก็เห็นว่ามีตัวหนอนตัวหนึ่งนะคะซึ่งก็ได้ตรวจเอกสารแล้วก็ก็มักจะพบตามถังน้ำหมักชีวภาพทั่วไปโดยเฉพาะถังน้ำหมักผลไม้ที่มีเปลือกผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเขาจะชอบไปแมลงวันตัวนี้จะชอบไปวางไข่แล้วก็ตรวจเอกสารพบว่าแมลงวันลายเนี่ยเป็นแมลงวันที่ไม่เป็นพาหะนำโรคนะคะแล้วก็สามารถที่จะผลิตไข่ได้ได้จำนวนมากแล้วตัวหนอนระยะตัวอ่อนของมันเนี่ยระยะก่อนเข้าดักแด้เนี่ยจะมีโปรตีนสูงค่ะแค่เป็นหนอนที่เป็นระยะตัวที่เราเก็บถ้าเราเก็บจากในถังหมักก็จะเป็นระยะสีขาวซึ่งถ้าตามบ้านเรือนเราก็จะพบเหมือนกันเป็นตัวสีครีมนะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะเก็บตัวหนอนตัวนี้มาพักไว้ในถาดซึ่งก็จะพักในลำหยาบอะค่ะอีกหนึ่งสัปดาห์มันก็จะเป็นตัวหนอนสีดำระยะนี้เป็นระยะที่ที่นิยมใช้กันที่สุดเนื่องจากมีโปรตีนค่อนข้างสูงเมื่อได้ตัวหนอนระยะก่อนเข้าดักแด้คือตัวหนอนสีดำเนี่ยนะคะเอ่อเราก็จะนำไปพักไว้ใน ตู้เย็นอุณหภูมิปกติอะค่ะ อุณหภูมิ แล้วก็สักให้มันน็อกตัวให้มันเหมือนกับพักตัวค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปอบนะคะ ในตู้อบ Hot Air Oven ที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศานาน สอง วันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำหนอนแมลงวันลายอบแห้งเนี่ยไปบดละเอียดด้วยเครื่องบดละเอียดค่ะ และนำมาผสม ร่วมกับรำแล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ จากนั้นก็จะเอามาปั่นในเครื่องเครื่องปั่นแบบโถปั่นนะคะ แล้วก็เทลงถาดที่ปูด้วยฟอยล์อลูมิเนียมฟอยล์แล้วเอาไปอบในตู้อบอีก สิบสาม ชั่วโมงที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาค่ะ เมื่ออบจนแห้งแล้วเนี่ยเราก็จะใช้มือเนี่ยค่ะบีบออกมามันจะเป็นลักษณะเป็นแผ่นลักษณะเป็นแฟลกนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอาหารปลา บี เอส เอฟ Flex นะคะ ซึ่งเราก็จากที่เราคิดไว้ว่าปกติเราจะให้อาหารเป็นลักษณะผง แล้วก็ปั้นเป็นก้อนให้ปลามาตอดกินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้น้ำมันเสียได้ง่ายในบ่อเพาะฟัก ดังนั้นเราจึงมีแนวคิดในการที่จะทำเป็นลักษณะเป็นแผ่นหรือแฟลกเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะให้มันค่อยๆมาตอดกินค่ะ
K-Farm วันนี้ขอบพระคุณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษซึ่งอนุเคราะห์การบันทึกรายการด้วยดีมาโดยตลอด ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเรา และจะขอบพระคุณมากถ้าท่านจะกรุณาแชร์จากเพจ Facebook ดรสุประชัยศรีล่าหรือ YouTube ช่อง K-Farm ที วี เราพบกันอย่างนี้ทุกวันศุกร์บ่ายสองโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า เอช ไอ พี Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตร โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด สอง เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณ โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หนึ่ง แปด หก แปด หก อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนม โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด บี เค Acne คู่หูสู้สิว บี เค เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บี เค Acne วางจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าทั่วไป ศูนย์ประชุมสัมมนาเทพนคร โรงแรมเทพนคร และโรงแรมอุนวาเลส จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดรสุประชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ
เป็นสายไพรพริ้วเที่ยวทุ่ง แดดทอรุ้งอารามตา รุ้งเลื่อมลายพรางพรายนับพา ยามเมื่อฝนมาแต่ไกล